วันนี้จะพามาซ่อมข้าวเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ข้าวนี่น้ำ ท่วมแล้วข้าวหายหมดเลย ก็ต้องมาซ่อมซ่อมเอาไว้ก่อนยังดำไม่เสร็จหรอกเพื่อนๆแต่ก็ต้องซ่อมแปลงที่ดำเสร็จ ตอนแรกก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ทันกัน โอ้ โล่งเยอะเลย น่าจะเป็นปูน่าจะเป็น น้ำท่วมด้วยปูด้วย ซ่อมเอาไว้ จะได้โตทันกันเนาะเพื่อนๆเนาะ แปลงนี้มีปัญหาทุกปีค่ะเพราะว่าเป็นแปลงรับน้ำเพื่อนๆนี่ก็ซ่อมเอาไว้ น้ำเยอะเกินก็ไม่ดีนะทำเกษตร จับใหญ่ๆดำห่างๆ ถ้ากล้าแก่ๆก็ น่าจะทนน้ำได้ดีกว่าเนาะถ้าเอากล้าอ่อนมาดำนะเพื่อนๆไปหมดกว่านี้อีก พอดีกล้าต้นกล้าแก่เนาะ เลยยังพอเหลือให้เห็นอยู่เพื่อนๆ ซ่อมไว้ก่อน เยอะเลยค่ะ นี่รูปู นี่ ดำเดินหน้าเพื่อนๆ ถ้าดำถอยหลังเดี๋ยวไปเหยียบต้นเก่า ต้นเก่าที่เขายังมีอยู่ติดอยู่ต้นสองต้นเนาะ ดำเดินหน้าเอาค่ะ นี่มันเป็นก้าเก่าก็เหลืองสักหน่อยเนาะ ดำเดินหน้าค่ะซ่อมข้าวต้องเดินหน้า กล้าจะไม่พอ ห่างๆเอาก็แล้วกัน นี่พอดีเลย <laughs> โอเคเพื่อนๆหนาตาอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะ ยังไงเราก็ คิดว่าอ่า ปีนี้ได้ข้าวถ้าหนาตาอย่างนี้แต่ถ้าบางๆนี่ ข้าวหายหมดนี่ใจเสียเลยนะคะสำหรับชาวนาเนาะเพื่อนๆเสร็จแล้วใช้เวลานานเหมือนกัน โอเค มืดแล้วเนาะ มืดแล้ว น่าจะเป็นปูด้วยเนาะ โอเคเพื่อนๆคลิปหน้าก็เจอกันคลิปนี้พามาซ่อมข้าวค่ะคลิปหน้าเจอกันนะคะชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยบ๊ายบายค่ะ